หล่อนใช่ไหมคิมเบอร์รี่คลาร์ก
ว้าย <laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะ อันนั้นมันผ้าอ้อมเด็กแล้วค่ะ หนูชื่อคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิริค่ะ แต่ว่าหนูว่าพี่แหวนดูเหมือนห่างเหินหนูไปนิดนึงนะคะ
อืม เราอะมันคนละชั้นกันอยู่ห่างๆกันอะดีแล้วอย่า
โอ๊ยแต่ว่าหนูว่าหนูขอร้องเถอะนะคะพี่แหวนมามาใกล้ๆหนูดีกว่านะคะ
ก็ได้ สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีค่ะพี่แหวน <laughs> ตอนนี้เราดีกันได้ยังคะ
ก็ได้ดีกันแล้วก็ได้โอเคโอเคเราจะไม่จิกกัดกันอีกต่อไปแล้วนะคะแหมนี่คุณน้องคะเราอยู่ที่ไหนกันคะตอนนี้
โอเค ใกล้ๆค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนางเอกค่ะบ้านของบัวชื่อบ้านชมบัวค่ะ
อ๋อ นี่ชื่อน่ารักอ่ะบ้านชมบัว
ใช่ค่ะ แล้วก็บ้านของพระเอกก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
ชื่อบ้านต้นรักค่ะ
บ้านต้นรักอ๋อเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างรั้วของสองบ้านนั่นเองอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะต้นรักริมรั้ว
แหมต้นรักริมรั้วนะคะเราถ่ายทำกันไปเยอะหรือยังเอ่ยตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
อุ้ยอีกนิดเดียวก็จะจบแล้วสิอีกนิดนึงโอ้โห
ใช่ค่ะอีกนิดเดียวอดใจรอกันค่ะ
อดใจรออีกนิดเดียวได้ชมแน่นอนนะคะแหมคุณน้องบอกว่าดูถ่ายละครหนักแต่ดูสุขภาพดีหุ่น
ค่ะ
firm มากเลยธรรมดาแล้วแบบโอ้จริงๆคุณพี่นะเริ่มแบบเริ่มเหลวเละไปตามกาลเวลานิดหน่อยนะคะ
จริงเหรอคะ อุ๊ย พี่แหวนตัวเล็กมากอ่ะ
โอ้โหพยายามจะฟิตอยู่แล้วธรรมดาเล่นกีฬาอะไรบ้างไหมเอ่ย
ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนหนูจะเป็นคนที่ชอบเบื่อค่ะเวลาแบบทำอะไรเยอะๆ
อ๋อ
อย่างช่วงแรกๆก็จะเล่นโยคะ
อื
แล้วก็เบื่อแล้วก็ไปเล่นไปต่อยมวยแล้วก็เบื่อใช่ค่ะ
ม วิต่อยมวยด้วยโอ้โห
แต่ว่าตอนนี้คือมีกิจกรรมใหม่อะค่ะก็คือ
นั่นคือ
ปีนหน้าผาจำลองค่ะ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วเป็นกีฬาที่เท่มากเลยนะไปเล่นกับใครแบบไปเล่นปีนกับเพื่อนๆ
ใช่กับยาย่าค่ะเพราะว่านางนางนางเป็นคนที่บ้าพลังก็เลยแบบว่า
อ๋อ
<laughs> ก็เลยต้องไป
อย่าย่าบ้าพลัง
ใช
ก็เลยชวนกันไปเป็นแก๊งเลยแล้วเคยแบบล่วงลงมาหรืออะไรอย่างงี้บ้างมะ
่ ใช่ค่ะ ร่วงลงมาไหมไม่ร่วงอะค่ะแต่ว่า
แบบ กระแทกแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
แรงหมดแรงหมดแล้วก็มือนี่แตกหมดเลยค่ะเลือดออกอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว เฮ้ยน่ากลัวมาก
ใช่ ก็บอกแล้วว่า
เฮ้ยมันน่ากลัวกว่าที่คิดไม่รู้แบบยังไงคือแบบเวลาเราจิกเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะคือหินมันแข็งมากเลยไงคะแล้วเวลาปีนอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้น้ำหนักแต่ว่ามันก็จะมีคนช่วย
อื ม อ๋อมีคนคอยช่วย
คนช่วยดึงเราแต่ว่าเราก็คือต้องแบบฮึบก่อนแล้วเขาถึงจะแบบช่วยเอาช่วยดันน้ำหนักเราขึ้น
อือหือ อ๋อฮะ ช่วยนั่นกันไปแต่นี่คือแบบหมดแรงแล้วหมดแรงอยู่กลางภูเขาอย่างเงี้ยเหรอคุณน้อง
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วทำยังไงอะ
<laughs> ก็แบบพอแล้วพอแล้ว
เกาะอยู่บนนั้นจนกว่าคนจะมาช่วยอะไรอย่างงี้
ใช่ ค่ะ
โหแต่ดีนะได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วนของร่างกายเลยตอนนี้เลยแบบ
จริงค่ะ จริงค่ะ
fit and firm มากๆเลยทีเดียวแหมนะคะแล้วสำหรับเรื่องเอ่อต้นรักริมรั้วเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าคุณพระเอกเนี่ยเขามาหลงรักคุณน้องหลงรักครั้งเดียวทำทุกอยังเพราะเธอแต่เธอไม่สนใจมันเศร้าอย่างนั้นเลยเหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อยเออ อืม คือจริงๆแล้วอ่ะนางเอกก็รักตั้งแต่เด็กนะคะเพราะว่าเราก็โดนบังคับแต่งงานกันตั้งแต่เด็กแต่ว่าคือคือเราไม่รู้ใจกันเองมากกว่าค่ะด้วยความที่แบบอยู่ใกล้กันเกินไปบ้านก็อยู่ใกล้กันเกินไปแล้วก็โตมาด้วยกันเรียนที่เดียวกันก็เลยรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อน
อ๋อเหรอ อื ม เรียนที่เดียวกันด้วย
ใช่ค่ะ
เรียกว่าตัวติดกันแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ก็เลยแบบมองข้ามไป
มองข้ามไปอย่างที่เขาเรียกกันว่าเส้นผมบังภูเขาอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม แต่จริงๆใจเราลึกๆก็แบบรักเขานิดนึง
ก็ก็จริงๆแล้วรักค่ะแต่ว่ายังไม่รู้ใจตัวเอง
อืม ยังไม่รู้ใจตัวเองเห็นพระเอกบอกว่าไปชอบผู้ชายคนอื่นด้วย
จริงค่ะ
ทำให้พระเอกต้องเสียใจมาก
ก็พระเอกกวนประสาทอะค่ะคือเป็นคนที่กวนประสาทเป็นคนที่ปากเสียคือตั้งแต่เล่นละครมาเนี่ยเรื่องเนี้ยคือเป็นหมากคิมเบอร์รี่จริงๆเลยค่ะในชีวิตจริง <laughs> คือเหมือนไม่ได้เล่นละครเลยอะค่ะ
จริงเอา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 ตัวจริงๆมาเล่นทั้งคู่เลย
จริงค่ะจริง
แปลว่าน้องหมาตัวจริงนี่กวนประสาทนะคะอย่างที่น้องพิม
ปากเสียด้วยค่ะ
จริงเหรอวันนี้เขาก็เล่นสบายเลย inner แรงมากเอาจากตัวตนแห่งความเป็นจริงโอ้โห
มากค่ะ จริงค่ะก็เลยเราด้วยด้วยความที่นางเอกเป็นคนที่เป๊ะเป็นคนที่บ้างานมากแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตงานเรียนก็ต้องจบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องทำงานอันนี้ต้องทำงานให้เป๊ะต้องเลื่อนขั้นต้องแบบ
อืม
อะไรทุกอย่างจะเป๊ะหมด
มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมากๆ
อยากได้แฟนที่แบบให้ดอกไม้เราทุกวัน
อุ๊ยตายแล้วเธอช่างฝันเฟื่องมากเลย
ใช่ แบบว่าเพ้อมากต้องเป๊ะทุกอย่าง
แบบเพอเป็นผู้หญิงเป๊ะใช่ไหมแบบแล้วในชีวิตจริงน้องคิมเป๊ะขนาดนั้นไหมเอ่ย
ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
มีอยู่เรื่องเดียวที่ที่ไม่ขนาดนั้น
อ๋อไม่เป๊ะปานนั้นแล้วอย่างนี้เนี่ยตอนนี้นอกจากถ่ายละครแล้วเนี่ยก็ทำอะไรเรียนหนังสืออยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ เรียนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นปีหนึ่งค่ะ
อ๋อจริงดิที่ไหนเอ่ยปีหนึ่งแล้ว
ใช่ ที่ เอ่อกำลังดูดูอยู่อะค่ะว่าที่ไหน
อ๋อนะคะก็ไก่จะจะมาเป็นนักศึกษาคนสวยแหมนี่แต่เมื่อกี้
อือหือ ใช่ นานหน่อย
นานหน่อยไม่เป็นไรค่ะเรื่องเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแหมแล้วอย่างนี้เนี่ยพระเอกของเราอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันอยากจะเริ่มเมาท์มอยละ
อืม เออใช่ค่ะ
แบบว่า มาเมาส์หน่อยซิว่าตัวจริงและในละครที่ว่ากวนประสาทได้เป็นยังไงขอปะทะกันสักนิดนึง
ได้ค่ะแต่ว่า
แหม
พี่แหวนคะ
หืม
ก่อนที่เราจะเบรกกันนะหนูขออะไรอย่างได้ไหมคะ
อะไรเหรอจ๊ะ
หนูเห็นพี่แหวนทำท่าปิ๊งปิ๊งอะค่ะ
อ๋อท่าปิ๊งปิ๊งของพี่ที่เป็นท่า signature ในสีสันบันเทิงทำมาห้าปีแล้วนะคะ
พี่พี่แหวนสอนหนูได้ไหม
จนตอนนี้ตีนกาใต้ตาเริ่มมาแล้วตั้ง
ว้ายไม่ใช่ค่ะ
แบบปิ๊งตั้งแต่ยังไม่มีตีนกาเลยท่ามันเป็นอย่างนี้นะคะคุณน้องเดี๋ยวจะทำให้ดูแบบปิ๊ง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 เห็นไหมอิงหัวเบาๆสี่สิบห้าองศาแล้วก็พริบตากับกล้องสามทีหรือสี่ทีตามตามตามอารมณ์อะไรแบบนี้
ค่ะ โอเคได้ค่ะ พี่ว่า ปิ๊ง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 
ปิ๊ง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 ต้องเอียงหัวนิดนึงด้วยนะแล้วยิ้มยิ้มยิ้มอย่างนี้ดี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 อันไหนทำให้ดูหน่อยเซ
โอเค ได้ค่ะ อ่ะ ปิ๊ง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 
ไม่ต้องทำปากปิ๊งด้วยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปใส่เอฟเฟกต์เอาอะไรอย่างนี้แล้วก็แค่ยิ้มสวยแล้วก็อืมอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม
เอาเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอเคค่ะ